หน่วยเฉพาะกิจราชมนูโดยกองร้อยทหารราบที่ หนึ่งสี่สองสอง และชุดปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือน สามศูนย์หนึ่ง ร่วมกับอาสาสมัครกิจการพลเรือน ตำบลโมโก เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และผู้นำชุมชน จัดกิจกรรมเดินเท้าลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียนประชาชนกลุ่มเปราะบาง ตามโครงการ หนึ่งเดือน หนึ่งรอยยิ้ม โดยกองกำลังนเรศวรสำหรับครั้งนี้ได้พบปะเยี่ยมเยียนพร้อมทั้งนำสิ่งของอุปโภคบริโภคและยารักษาโรคไปมอบให้กับผู้ป่วยอัมพาตร่างกายทางด้านซ้าย อายุ ห้าสิบสอง ปี อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลโมโก อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ตลอดจนช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว อย่างไรก็ตามนอกจากจะเป็นการลงพื้นที่พบปะพูดคุย ให้กำลังใจประชาชนกลุ่มเปราะบางแล้ว ทางหน่วยจะรวบรวมปัญหาข้อขัดข้องในการดำเนินชีวิต ก่อนประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าดูแลช่วยเหลือ พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลให้ดีขึ้นตามลำดับต่อไป